เออหน้าจอไม่ได้ล็อก
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป กระโดด หนึ่งร้อยที ใช่ทุกคนผมจะมาทำคลิปกระโดดหนึ่งร้อยทีทุกคนผมจะทำได้ไหมทุกคนช่วยนับกันนะผมจะทำไปเลขสามสิบครั้ง ตัดก่อน โอเคทุกคน ผมก็กระโดดได้สามสิบครั้งแล้วนะ สามสิบเอ็ด เมื่อกี้ผมตัดต่อให้ได้สามสิบครั้งไม่ได้ตัดต่อหรอกผมกระโดดไปแล้วแล้วผมก็หยุดวิดีโอไว้ สามสองสามสามช่วยนับกันนะ สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด
ป้านันซื้อมาไว้หรือยัง
สามเก้า
โอ้ยก็ยังไม่ออก
สี่สิบ สี่เอ็ด
สักสักทุ่มนึงนะค่อยออกไปทุ่มนึง
สี่สอง สี่สาม
ได้ได้
สี่สี่
จ้า
ว้าสี่ห้า
แล้วสั่งอ๋อมันไม่ต้องมันไม่สั่งเหรอพี่พี่นันอ๋อจะต้องไปตัดตรงนั้นใช่ไหม
สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้าห้าสิบ ห้าเอ็ด โอ้ยเหนื่อยห้าสอง
อ๋อได้ได้ได้ทำเองก็ได้
ห้าสาม ห้าสี่
จ้ะ
ห้าห้า ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด
เออ
ห้าเก้า
สองก็ได้
หกสิบหกเอ็ด
โอเค
หกสองหกสามสี่ หกห้า
ถ้าไปขี่รถแล้วกลับมากินแต่โปรตีนมันก็จะ
หกหก
มันก็จะไม่อ้วน
ดีเลยจะดีเลย
เจ็ด
แต่
แปดหกเก้า เจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า แปดสิบแปดเอ็ด เหลือแค่สิบเก้าที
อันโทรศัพท์พ่อละลูก
แปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกไม่รู้ครับสิบแปด
โทรศัพท์พ่ออะ ไม่พ่อถามมัน
แปดเจ็ด
โทรศัพท์ค่ะ
แปดแปด แปดเก้าเก้าสิบ เก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย หัวใจเต้นไม่หยุดเลยวันนี้ ดูไว้นะ ถ้าเกิด คลิปนี้ ยอดวิวถึง ไม่ใช่ คลิปนี้ ไลค์ถึงเกินสามไลค์ผมจะดึงป้ายที่ผมตั้งใจทำ ออกไปทั้งหมด เป็นเวลา ตามจำนวน การดู ของทุกๆคนครับ โอเคไหม ผมไม่มีวันโกหกท่านผู้ชม โอเคไหม ถ้าเกิดพร้อมแล้ว สวัสดีครับ อะไรอะ